อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้กันมาลัยแมนมาอีกแล้วนะครับนะก็เอาวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับสวยๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้เช่าหาบูชากันนะครับแล้วก็มารับชม นะครับได้รับชมไปด้วยกันเลยนะอ่าวันนี้ก็วันที่แปดมิถุนายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะผมกันมาลัยแมนก็ได้เอาวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะเหรียญรุ่นนี้นะนี่นี่นี่ นะครับอันนี้คือเหรียญกำแพงแก้วนะครับเหรียญกำแพงแก้วนะครับเนื้อทองแดงนะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับนะเนื้อเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็จะจัดสร้าง เป็น ที่ระลึกนะสร้างกำแพงแก้วนะครับรอบอุโบสถนะวัดรางหมันนะครับนะเป็นที่ระลึกนะรุ่นสร้างกำแพงแก้วนะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามนะครับนะสำหรับจำนวนการจัดสร้างนะก็จะมีเนื้อทองคำนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะ อ่า เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีเนื้อทองคำนะครับจำนวนทั้งสิ้นสามสิบหกเหรียญนะเนื้อทองคำสามสิบหกเหรียญนะเออนะครับแล้วก็จะมีนะครับทองคำไม่ตัดปีกอีกนะ จำนวนการสร้างนะครับห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองคำนะครับสามสิบหกเหรียญนะอ่ะพูดไปแล้วนะแล้วก็เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนี่สร้างสองร้อยยี่สิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะนะครับเนื้อเงินนะสร้างกำแพงแก้วนะครับแล้วก็จะมีเนื้อนวะนะครับสร้างจำนวนสองร้อยยี่สิบเก้าเหรียญนะ ส่วนเนื้อทองแดงนะครับก็จะจัดสร้างทั้งสิ้นจำนวนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเออนี่อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ผมไม่ได้โม้นะผมไม่ได้โม้นะมีครับในหนังสือนี่ฮะเอามาให้ดูกันก่อน นะครับอ่ะขออนุญาตนะ นี่ฮะ หนังสือนี่เดี๋ยวให้ดูหน้าปกก่อนนี่ฮะคือหนังสืออ่ารวมวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับปวโรวัดประชาราษฎร์บำรุงนี่ถูกบันทึกไว้นะเออหนังสือเล่มเบลเลอร์เลยหนักเป็นกิโลอ่ะพี่นะครับนี่ฮะเหรียญหลวงปู่แผ้วปวโรสร้างกำแพงแก้วนะเนื้อทองแดงนี่จำนวนการจัดสร้างอยู่นี้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะหน้าตาเหรียญจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับคือเหรียญสร้างกำแพงแก้วรอบอุโบสถนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรรุ่นสร้างกำแพงแก้วปีห้าสามเนื้อทองแดงนะครับสร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ นะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญบนพื้นปฐพีนะครับนี่คือเหรียญ ที่อยู่ในองค์ดารานะครับเป็นเหรียญองค์ดาราในหนังสือนะต่อโค้ดพิเศษด้วยนะอันนี้ก็นะฮะนี่คือเนื้อทองแดงนี่ให้ชมกันนะครับอ่า แล้วก็จะมีนวะด้วยนะนวะนะ นวะไม่ตัดปีกนะครับแล้วก็จะมีเนื้อตะกั่วด้วยนะกำแพงแก้วนะครับเออให้เพื่อนๆรับชมฮะนี่ดูดูในหนังสือเลยนะครับนี่อันนี้คือเนื้อเนื้อเนื้อตะกั่วนะอ่าอันนี้คือเนื้อนวะนะนวะนี่อันนี้นวะฝั่งซ้ายนะนวะนะอ่านี่ทองแดงนะ อ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะ ก็จำนวนการจัดสร้างนี่ถือว่าน้อยมากนะครับเหรียญนี้นะฮะจำนวนการจัดสร้างเหรียญนี้รุ่นกำแพงแก้วเนื้อทองแดงนี่ถือว่าน้อยนะครับกับจำนวนลูกศิษย์ลูกหานะถ้าเก็บกันคนละเหรียญนี่ผมว่าไม่พอสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับถือว่าเป็นของที่หายากมากๆนะ เหรียญกำแพงแก้วนะนี่ผมได้มา นิดหน่อยนะผมได้มานิดหน่อยนะครับนะหาไม่ง่ายนะพี่ๆนะ นี่กำแพงแก้วนะครับ ก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนี่ตีว่าถ้า ลูกศิษย์หลวงปู่เก็บคนละเหรียญนี่ไม่พอแน่นอนนะเนี่ยนะครับเหรียญกำแพงแก้วนะนะครับถือว่าเป็นของที่ อ่าเป็นเหรียญหลักนะเหรียญหลักด้วยนะเป็นเหรียญหลักเลยราคาก็จะเป็นราคาที่แข็งนิดนึงนะครับราคาเหรียญกำแพงแก้วนะนี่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 นะครับเหรียญนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพสวยนะผิวประหลอดยังมีเลยนะถือว่าเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ต่อโค้ดแปดสิบแปดนะครับนี่ให้ดูฮะ โค้ดแปดสิบแปดนี่โค้ดเดียวกับคงกระพันชาตรีเลยนะ คงกระพันชาตรีเลยนะฮะเนี่ยตอกแปดสิบแปดเหมือนกันเลยนะเห็นไหมฮะเดี๋ยวให้ดู จมูกก่อนนะเหรียญนี้นะครับให้ชมกันนะ อ่าแป๊บนึงนะ อ่ะไม่ต้องใช้กล้องดีกว่านะนะครับเหรียญสวยนะครับเหรียญนี้สวยเลยผิวนี่คือทองแดงเลยนะฮะผิวทองแดงเลยไม่ไม่ ไม่ เรียกว่าเดิมๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับสวยเดิมเลยนะหนึ่งนี้นี่อันนี้คือหนึ่งในสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะนี่ด้านบนเขียนว่าที่ระลึกนะครับแล้วก็ด้านล่างเขียนหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับก็เป็นหลวงปู่นั่ง หันข้างนะครับนั่งหันข้างแบบนี้นะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าสร้างกำแพงแก้วรอบอุโบสถนะครับสร้างกำแพงแก้วรอบอุโบสถนะนี่วัดประชาราษฎร์บำรุงนะครับรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็จะมียันนะนี่มีผิวประหลอดแบบลุ้งๆเลยพี่นะครับอ่าให้ชมกันอ่าเหรียญที่หนึ่งนะนี่เหรียญที่สองนะครับนี่ก็ผิวรุ้งเหมือนกันนะฮะถือว่าได้มาสวยมากนะผมบอกเลยสภาพนี้เนี่ยนะฮะโอ้โห คุณพี่นะครับบอกเลยว่าสวยนะครับแบบนี้นะหากันให้วุ่นวายเลยแหละครับนะสภาพแบบนี้นะผมบอกเลยหากันให้วุ่นวายเลยนะครับนี่ต่อโค้ดชัดๆเลยนะพี่ๆนะ ด้านหลังนี่ก็ประหลอด ผิวประหลอดเลยนะครับอ่ะให้ดูฮะเหรียญที่สอง อ่านี่เหรียญที่สามนะครับเหรียญกำแพงแก้วเหรียญที่สามนะ นี่นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับบอกเลยว่าของ limited สุดๆนะครับของ limited สุดๆของ rare สุดๆนะสุดยอดแห่งเหรียญ กำแพงแก้วนะครับนี่เป็นเหรียญหลักนะ น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่ต่อโค้ดแปดแปดเหมือนกันด้วยนี่ฮะ โค้ดลึกๆชัดๆเลย นะครับหางเลขแปดนี่สวยๆเลยนะพี่ๆนะครับให้รับชมกันนี่คือความสวยงามนะของเหรียญที่ระลึกนะสร้างกำแพงแก้วนะครับรอบอุโบสถนะสร้างน้อยกว่าคงกระพันชาตรีจำนวนหนึ่งเหรียญนะคงกระพันชาตรีทองแดงนี่ห้าร้อยเหรียญนะพี่ๆนะนะครับคงกระพันชาตรีทองแดงห้าร้อยเหรียญเหรียญนี้สร้างสี่ร้อย เก้าสิบเก้า นะเอาเอาคิดกันเล่นๆเนี่ยถ้าเก็บกันแค่คนละเหรียญเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่พอแน่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีอนาคตแน่นอนนะพี่ๆนะเอาแค่เก็บเป็นคนละเหรียญเนี่ยผมบอกเลยไม่เพียงพอแน่นอนนะครับนะเออสำหรับท่านใดที่สนใจนะก็สามารถที่จะติดต่อกันมาได้อันนี้อีกเหรียญหนึ่งนี่มีอันนี้สี่เหรียญนะให้ชมนะฮะอันนี้คือผิวทองแดงแท้ๆเลยนะทองแดงแบบเดิมๆผิวประหลอดยังอยู่นะฮะ อันนี้จะเป็นทองแดงที่ออกโซนเป็นแบบว่าผิวกลับนะครับเป็นเขาเรียกว่าออกโซนไปทางนวะนะนะเนื่องจากเป็นเหรียญที่มีมวลสารนะครับมวลสารเก่านะเอออันนี้ก็เลยจะออกเป็นโซนนี้นะฮะนะครับนี่ก็เลขแปดสวยๆเหมือนกันนะฮะนี่องค์จมูกหลวงปู่สวยๆเลยนะมีสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะแต่อยู่ในมือใครบ้างเนี่ยเท่านั้นเองนะครับนะนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในมือนักสะสมนะครับนักสะสมนะนี่ผมก็โชคดีนะได้มาแค่สี่เหรียญห้าเหรียญเนี่ยนะอ่าเนี่ยให้ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับบอกเลยถ้าเจอแบบเนี้ยพี่ๆเก็บเลยเก็บให้ไวเลยแบบเนี้ยสภาพแบบเนี้ยนะฮะนะเก็บกันให้ไวเลยนะฮะ ผิวประหลอดแบบทองแดงทองแดงผิวไฟแบบเนี้ยนะอ่าอ่ะนี่ก็อีกเหรียญหนึ่งอันนี้เลี่ยมแล้วนะเลี่ยมแล้วพร้อมบูชาเลยเหรียญนี้นะครับแต่ผิวอันนี้จะออกโซนนวะหน่อยนะครับนะเออมีผิวคนละโซนนะครับผิวคนละโซนนะราคาก็ต้องแตกต่างกันเป็นธรรมดานะนะครับนะราคาก็จะแตกต่างกันนะอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่สนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับกำแพงแก้วนะบอกเลยว่ามีมาไม่เยอะนะมีมาไม่เยอะ ติดต่อกันเข้ามานะครับไลน์ นะครับศูนย์หกห้านะครับสามสี่สามห้าสองหนึ่งสามนะครับศูนย์หกห้าสามสี่สามห้าสองหนึ่งสามนะครับกันมาลัยแมนยินดีบริการทุกท่านนะครับนะอ่านี่ add ไลน์มาได้เลยนะหรือจะโทรมาก็ได้นะอ่าสามารถสอบถามได้เลยสถานะเหรียญนะผมรับประกันเลยว่าเหรียญเนี้ยใครได้ไปร้องว้าวแน่นอนนะ สภาพนี้หากันไม่ง่ายแล้วนะครับสภาพเนี้ยเหรียญปี ลึกๆนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะแล้วก็เป็นเหรียญหลักด้วยนะนี่ถ้าเป็นเนื้อเงินนี่ผมบอกเลยว่า สองหมื่น ขึ้นนะครับรุ่นนี้นะถ้าเป็นเนื้อเงินนะ สองหมื่น อัพแน่นอนนะพี่ๆนะเอออ่ะอันนี้เนื้อทองแดงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญอ่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะยินดีตอบนะครับยินดีตอบขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะนี่ศูนย์หกห้า สามสี่สาม ห้าสองหนึ่งสามกับเหรียญกำแพงแก้วเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเลยสวยๆเลยนะอ่ะติดต่อกันเข้ามาครับนะวันนี้ต้องลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ